ต่อคลิปที่สองนะคะ มาเป็นคลิปคลิป <laughs> อ่า โอเค เอ่อ ประเด็นที่มีคนเอาไปพูดเนาะว่าที่อีเงิบมันต้องออกจากวงหนึ่ง เพราะว่า เอฟ ซี มันแซะอีหลา อืม พูดแบบนี้ไม่ผ่านนะคะ คนที่เอาเรื่องนี้ไปขยี้คุณไม่มีข้อมูลอะไรเลย พูดได้ค่ะ พูดข่าวมันต้องมีข้อมูล ถ้าไม่มีข้อมูลมันจะสร้างความสับสนหรือเข้าใจผิด อ่า หาว่า โอ้โห ผู้บริหารเข้าข้างอีหลาถึงกับกำจัดอีกคนแบบนี้หรือเปล่า อืม มันจะมองได้สองมุม ถ้าคน เอฟ ซี เก่าๆ เขาจะเข้าใจว่าการมาของอีเงิบมาเพื่ออะไร เขาให้มันไปอยู่วงสอง ก็แค่นั้นค่ะ มันไม่ได้เกี่ยวว่า เอฟ ซี มันแซะแล้ว ผู้บริหารต้องย้ายอีเงิบไปวงสอง จังสันจังสี่ อันนี้มันต้องทำความเข้าใจก่อน แม่หญิงถ้าไม่มีเหมือนประเด็น ผ้าหลุดเนี่ย แม่ยังไม่เห็นคลิปแม่ก็เอามาพูดไม่ได้ ความจริงแม่จะพูดวันนี้เรื่องผ้าหลุดนะคะ ทีนี้ไปหาดูแล้วมันไม่มี นั่นหมายความว่าช่องแม่ก็โดนหลอก โดน เอฟ ซี อีเงิบมาหลอกไหมคะ อ่า หลอกให้ออกจากช่องพากันแลนไปตัวตีบตัวแดง เออ คนในช่องก็วิ่งออกกันบึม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  นี่คือวิธีการที่สกปรกของไอ้ปิงควาย ช่องแม่นี่มันเล็งมากเลย เพราะอะไร เพราะกูรู้ทันมึง อ่า โอเคต่อค่ะ นะคะ ประเด็นที่บอกว่า เอ่อ เอฟ ซี อีเงิบ อ่า มาแซอีละ ทำให้ผู้บริหารย้ายอีเงิบไปอยู่วงสอง อีเงิบมาตั้งแต่วันแรกเขาต้องการย้ายไปสู่วงสอง อ่า ก็แค่นั้น คือง่ายๆเขาสิปั้นให้คืออีหลานี่แหละ เออ จริงๆอ่ะ เป้าหมายผู้บริหารตั้งไว้อย่างนั้น ทีนี้อีเงิบปรากฏว่า มันเป็นคนที่ไม่มีการพัฒนา มันเป็นคนหยาบ เป็นคนหยาบคาย อ่า เป็นคนจองหอง เป็นคน อ่า เห็นแก่ตัว อ่า ร้องเพลงกะ เขาให้ร้องสองคนกะร้องผู้เดียวแบบนี้ไหมคะ นะคะ สำหรับคนที่ยังไม่รู้เรื่องนี้ ประเด็นที่บอกว่าที่อีเงิบต้องถูกย้ายไปวงสอง เพราะว่า เอฟ ซี มันแซะอีหลาโอโอ อ่า แม่จะใช้คำว่าโอโอก็แล้วกัน ไม่อยากสิให้อีหลาโดน อ่า พาดพิงหลาย เอาสักนิดนิดน้อยน้อย อ่า เอาเป็นตัวย่อไปก็แล้วกันนะลูกทุกคนเนาะ อืม บางคนก็บอกว่า แม่ไม่ต้องไปสนใจหรอก มันกำลังมาดีอยู่แล้วมันไม่ได้มาดีค่ะ <laughs> มันปั่นไปทั่วตอนนี้ พวกเราก็มีหน้าที่ตามแก้ อ่าส่วนจะแก้มุมไหนก่อนก็ว่ากันไป อ่าส่วนใครจะฟังหรือไม่ชอบก็แล้วแต่ มันก็บังคับกันบ่ได้ แต่ความจริง ที่อีเงิบไปอยู่วงสองไม่ได้เกี่ยวว่า เอฟ ซี มันมาแซะ เพราะอีเงิบมาวันแรก เอฟ ซี ยังไม่รู้เลย ว่าจะไปต่อยังไง แต่สำหรับผู้บริหารนั้น เขามั่นใจแล้วว่าอีเงิบมาแห้งค่ะ <laughs> มาแรงมาแรงจนเบรกไม่อยู่ไปทั่วทีปทั่วแดนแล้ว อีเงิบหลุดโค้งไปแล้วค่ะ อ่า มันดังจนหลุดโค้งไปแล้ว ดังบ่มีจุดหมายแล้ว ดังไม่มีเป้าหมายคือหลุดโค้งไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> ประมาณนี้นะคะ ก็สรุปให้สำหรับคนที่จะไปทำข่าวทำอะไร คุณก็ต้องหาข้อมูลด้วย พอออกมาพูดแล้วมันสร้างความสับสน คุณไม่ได้มีข้อมูลอะไร แต่คุณก็ไปทำข่าว มันทำข่าวได้แต่ต้องมีข้อมูล เราต้องเซฟผู้บริโภคด้วย ไม่ใช่เอาแต่ยอดวิว หรือว่าเป็นกลุ่มเดียวกับอีเงิบวะ อ่า อันนี้ก็น่าสงสัยเหมือนกัน เพราะกลุ่มอีเงิบนี่มันเติบโตมันเยอะนะทุกคน เพราะว่ามันต้องการล้ม ต้องการล้มอีหลา ต้องการล้มบอส อันนี้ยอมรับอยู่ มีแน่นอนคนที่จะเล่นงานบอส เพราะบอสเพิ่นหูอยู่มีอยู่ มีอยู่ เพิ่นก็มีศัตรูพอสมควร โอ๊ย ใครกัดกูวะ <laughs> อืม โอ้ย เสียบุคลิกเบิดเลยเว้ย อ่า นะคะ อีเงิบเข้าวงสาวน้อยครั้งแรกมาเพื่อจะไปอยู่วงสอง ถามว่ามันได้แรงบันดาลใจจากอะไร มันตามแสงอีหลามาก เออ ว่ามีอีหลาเป็นไอดอลจังซั่นคือตัวแหล อืม นะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อ อืม เปลี่ยนชื่อ ชื่อจริงมันไม่ได้เป็นแบบนี้ อ่า และมันก็บอกว่ามันไม่เคยอยู่วงหมอลำวงไหนเลย อ่า มันไม่เคยอยู่วงหมอลำไหน ไปไปมามาปรากฏว่าเคยอยู่ วง วงลาง อืม แล้วก็เคยขึ้นวงหมอลำซิ่ง เออ อันนี้ก็โกหกอีกแล้ว ไม่รู้ คือมันมาเริ่มต้นก็โกหกทุกสิ่งทุกอย่าง ทำให้มันตกอยู่ในหลุมดำตอนนี้ เอฟ ซี ของมัน แม้กระทั่งไอ้ปิงควายนี่ โอ้ย เข้ากันดังพลอกเลยพี่น้องเอ้ย เออ ภาษาใต้ว่าเข้ากันดังพลอก คือว่าผีเน่ากับโลงผุ เมื่อผีเน่ากับโลงผุเจอกัน โอ้โห วุ่นวายแน่นอน อืม วุ่นวายแน่นอน มันควบคุมไม่อยู่ สเปะสปะไปทั่วทีปตัวแดง ดังจนหลุดโค้ง ดังจนว่า แนมบ่เห็นนะนะมันมันดังไปไกลแล้วไกลไกล ลิบลับ <laughs> ไกลไปแล้วก็คือ ดังจนหลุดโค้งหลุดไปทั่วทิพย์ทั่วแดนแนมบ่เห็นนะนะเออดังจนแนมบ่เห็นคือมันดังไปไกลโพดไกลแบบว่าลิบๆนะนะเออนี่คือ อ่าสำหรับเนาะช่องที่เอาไปพูดเนี่ย มาฟังช่องกูบ้างก็ได้ นะ จะได้รู้ว่าความจริงอ่ะ เขาตั้งใจให้ไปอยู่วงสองเขาต้องการปั้นให้เป็นซูเปอร์สตาร์จริงๆ แต่ปรากฏว่าอีเงิบมันดั้งแมบทีนี้มันร้องเพลง อ่าร้องเพลงก็แมบ อะไรนางเอกอะไรของมัน นางเอกคืนเดียวอะไรนะ อะไรประมาณนี้ก็ยังแมบตอนนี้แมบแล้วค่ะร้องชัดอยู่เพลงเดียวคือเพลงเอิญอายในเด้อเมื่อยามที่เธอมีแหง เออ อันนี้แบบพอร้องเพลงอื่นแมบเหมือนเดิม แปลก เพลงเอิญอายในเด้อนี่มันชัดนะดูดูฟังฟังแล้วมันชัดอยู่แต่พอร้องเพลงอื่น กลับสู่สภาพเดิม อ่าหลังจากร้องเพลงเอิญอ้ายในเด้อเสร็จ พังเพลงอย่างกับแมบไปแล้วค่ะตอนนี้แมบกลับมาแมบสภาพเดิมนักร้องเสียงแมบ <laughs> กูนึกว่าจะแน่สักแค่ไหนไปไปมากๆกลับมาแมบคือเก่าหรือว่ามันแดกเบียร์เยอะก็ไม่รู้ นะคะอ่าเข้าใจตรงกันนะคะที่อีเงอร์ไปอยู่วงสองไม่เกี่ยวกับ เอฟ ซี มันแซะโอโอ คนรับประเด็นค่ะ แซะก็แซะไปอย่างนั้นล่ะแซะเอากระแส แซะเพื่อให้มีตัวตน อืมหรือแซะเพราะความอิจฉาริษยา นี่คือสัญลักษณ์ของคนชั่ว มันแยกแยะได้ชัดเจนมาก นะ คนดีเขาไม่แซะใครค่ะ ตั้งใจทำมาหากินเป้าหมายเราออกจากบ้านเรามาเพื่ออะไรเพื่อหาเงินเลี้ยงครอบครัว แต่อีเงิบ มันมา ตั้งใจมาทำงานตอนแรก แล้วมันถูกครอบงำ โดย เอฟ ซี หวังดีประสงค์ร้าย เออ ยุให้มันหรือมันอยากเป็นเองก็ไม่รู้นะเอออยากเป็นลูกผู้บริหาร <laughs> เออหรือหรือเขามีเบื้องลึกเบื้องหลังหรือเขาอาจจะมี เกี่ยวพันกันเป็นเด็กทรงเด็กเส้นก็ว่ากันไป นะคะแต่ความเป็นจริงเนี่ย อ่า เรามีพ่อแม่ไหมอีเงือบมันก็มีพ่อแม่ แต่มันไม่ได้ชื่นชมพ่อแม่มันเลยกูไม่เคยเห็นอีเงือบบอกว่าขอบคุณพ่อขอบคุณแม่ เออกูไม่เคยเห็นว่ะเออไม่ได้ว่า ไปกราบบอส อ่าเอามาลัยไปกราบบอสวันเกิด เอ๊ะหรือมันมีมาลัยกราบแม่มันด้วยวะ <laughs> เออจริงๆแล้ว ไปกราบผู้หลักผู้ใหญ่มันก็ดีหมดแหละ แต่มีอยู่สองคนที่ <laughs> ก็คือเสี่ยนนท์กับแม่บี โอ้ยอันนี้แจ๋วนะ เสี่ยนนท์กับแม่บีจ๋าแจ๋ว <laughs> ไม่ต้องไปสนใจมันดอกค่ะ เออนั่งเสยไปเลย เออพ่อพ่อนนท์กับแม่บีนี่สุดยอดสุดยอด แจ๋ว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 ไม่ต้องไปสนใจมันค่ะ ไม่ต้องไปให้ราคามัน อืม เสยไปเลย เสยไปเลยนั่นจันล่ะ คนแบบนี้อ่ะ ไม่ควร ไปชื่นชมเขา นะ แต่ก็ไม่วายอีกล่ะ อืมก็มี อ่าการแบบว่า โอ้ย เนี่ย จะมีการ อ่าซุ่ม ให้ซุ่มทำโชว์อ่า ซุ่มทำโชว์ให้อีเงิบอ่าพลิกบทบาทใหม่ แค่นี้มันยังพลิกไม่พออีกเหรอ <laughs> พลิกไปจนมาหลุดโค้งไปไกลสุดลูกหูลูกตา จักว่าดังแบบใดจักว่าเป็นจังใดอือยืออะยะ อืมวันวันไม่ทำเลยหรอกเลียนแบบ <laughs> เลียนแบบสู้มือจุดเด่นไม่มีค่ะ มีปัญญาแค่ก๊อปไอ้คนที่วางแผนแต่งตัวอย่างโน้นอย่างนี้อันนี้ก็ คิดว่ามึงฉลาดสินะ <laughs> คิดว่าคนอื่นเขารู้ไม่ทันหรือมึงมาหลอกพวกกูได้ ก็จริงอยู่ แต่อย่างน้อยพวกกูก็รู้ทันละวะ เอออาจจะรู้ทันทีหลัง <laughs> แต่พวกกูก็รู้ไงไม่เป็นไรค่ะ <laughs> หลอกไปก็ บางครั้ง แพ้อาจจะเป็นพระชนะก็อาจจะเป็นเปรตเป็นสัมภเวสี ก็ได้ อันนี้ก็ไม่แน่นะคำพังเพยนี้ยังใช้ได้อยู่เออ อย่างน้อยถึงจะแพ้แต่ก็จริงใจนะคะพวกเรามีความซื่อเออซื่อน่ะนะบ่คิดว่าจะมีคนมาหลอกมาลวงสิไหมคะโดยเฉพาะ เอฟ ซี ลูกของแม่นี่ซื่อเหลือเกินเออเวลาอันเขาว่าฮักอีลาเนี่ยก็ไปเชื่อก็ได้อ้าวพออีกวันหนึ่งเอาเขาเปลี่ยนแปลงแล้วไปฮักอีกคนหนึ่งเออเหมือนเขาไปเชียร์อีลาโซเฟียเอาดีใจไปชื่นชมเขาพออีกวันหนึ่งปุ่นน่ะไปเชียร์อีเงิบปุ่นน่ะอ้าวคือถึงหลอกง่ายแต่เนาะ เอฟ ซี อีลาน้อยนี่เนาะนะคะแม่จะสรุปให้การที่อีเงิบไปอยู่วงสองไม่เกี่ยวกับ เอฟ ซี มันมาแซะโอโอประเด็นนี้ชัดเจนนะคะเขาตั้งใจให้เงิบไปอยู่วงสองตั้งแต่ที่แรกเพราะฉะนั้นเอามาโยงกันไม่ได้ แม่จะปิดเกมให้ประเด็นนี้ ไม่รู้ก็อย่าไปพูดมันจะสร้างความสับสนให้กับคนที่เขาไม่รู้เรื่องเขาจะตำหนิผู้บริหารหรือสิตำหนิอันอีลาเฮาอีกเออจริงๆค่ะทุกคนขอบคุณมากๆค่ะ